สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมของไหว้ตรุษจีนนะคะ ก็คือว่าจริงๆวันเนี้ยวันไหว้ เมื่อเช้าอาม่าไหว้ไปแล้ว และแต่ตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนนะคะ เขาเรียกว่าไหว้เทพเจ้าโชคลาภใช่ไหม
ใช่ แล้วก็จะไหว้ต้อนรับปีใหม่
ใช่ คือวัน
ไหว้ตรุษจีนครั้งแรกของบ้านนี้
ใช่ เป็นการไหว้ตรุษจีนของบ้านนี้ครั้งแรก เมื่อเช้าอาม่าก็ไปไหว้หน้าบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่พอดีว่าเราติดประชุมไม่ได้มานะ อาม่าไหว้ให้เรียบร้อยละ
อืม
แล้วก็คือคืนนี้ไหว้เทพเจ้าชิงใส่เอี้ยะ
ไฉสิงเอี้ยะ ไฉสิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ขอโทษ
ยังไปป่วนเขาทำไมคะ
แคมุน
ไม่ปวด เอานั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะต้องไหว้จริงๆอ่ะเขาจะต้องไหว้กันตอนประมาณ5 ทุ่มไปแล้ว
5 ทุ่มถึง
คือแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะ บางปีไหว้5 ทุ่มไปแล้ว บางปีไหว้เที่ยงคืน บางปีตี 2ตี 3อะไรแล้วแต่ แล้วเวลาไหว้เนี่ย คือเดี๋ยวก็จะต้องไปตั้งโต๊ะที่หน้าบ้าน เทพเจ้าโชคลาภเขาจะผ่านเรา แล้วเราต้องเอากระเป๋าตังค์ไปวางอ้างไว้ เดี๋ยวจะได้โชคลาภลงกระเป๋าอย่างนี้
เราจะผ่านบ้านไหนบ้างจะรู้ได้ไง อ๋อ
บ้านไหนไหว้ก็ผ่านบ้านนั้นแหละ
ผ่านทุกบ้าน บ้านไหนไหว้
อ๋อ เหรอ
อืม
เนี่ยอยู่ที่ไหนเขาบอกยังไง
บ้านเราไหว้เนี่ยไหว้
เราอยู่บ้านใหม่ไง อันนี้ห้องอาม่า บ้านอาม่าไง บ้านอาม่าอากง
ใช่ค่ะ
นี่ไปกลับไป
เทพเจ้าอะไรนะคุณแม่
ฮะ
ชิงใส่เอี๊ยะ
ไฉซิงเอียะ
ไฉสิงเอี้ยะ ไชัยแปลว่าโชคลาภเอี้ยะแปลว่าเทพเจ้า
ซิงมันว่าอะไรคะ
อาม่าตอบไม่ได้ อาม่าอึ้งเลย
ไฉสิงชัยแปลว่าโชคลาภ
นี่คืออะไรคะ
คะ
อี
อีอันนี้บัวลอย
ก็คือบัวลอย
นี่คืออีไก่บอกว่าอันนี้คือไฉสิงเอี๊ยะนั่นแหละค่ะ
บัวลอย ค่ะ
อืม
เทพเจ้า
ก็คือบัวลอยเนี่ยเขาต้มเป็นบัวลอยสีชมพูแล้วเขาก็เอาน้ำแดงใส่อย่างนี้ค่ะ
นี่นิดนึงเนี่ย เพราะว่า
ตะวันออกเฉียงใต้
ตะวันออก เฉียงใต้ นี่แหละ
นี่อันนี้คือหนมเข่ง
ในหน้าตาเป็นแบบเนี้ย
หนมเข่งแบบใหม่ไงทันสมัยโมเดิร์นไม่ต้องอยู่ในเข่งละ
จริงเหรอ
อยู่ในแม่พิมพ์ดอกไม้แล้วก็ทำออกมาก็นี่เลย
รสชาติมันเป็นยังไงอะคะ
เดี๋ยวต้องให้ลาก่อนนะคะไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กินปกติหนมเข่งเนี่ยเราจะเอาไปทอดแล้วก็กิน
เฮ้ย
อันนี้ป้าของแม่ทำเองอีตุ อาม่าตุเป็นพี่สาวของอาม่า
อ๋อ
เขาทำเองนี่เป็นขนมจันอาบก็จะมีแบบถั่วตัดนู่นนี่งาตัด และนี่ขนมไหว้พระจันทร์อ้าวไหว้พระจันทร์
ว่าผิดฤดูกาล
<laughs> หมายถึงไหว้ ตรุษจีน คือมันมองไม่ค่อยเห็นถ้วยมันก็แดง น้ำมันก็แดง ทำไมกระถางธูปต้องมีลำไยด้วยเห็นเธอเห็นปะ
อ้าวอ้าวไม่รู้ใช่ไหม
เธอรู้เหรอ
ไม่รู้เหมือน นี่คืออะไรฮะ
อันนี้คือกิมฮวยก็คือเป็น ไงอะเหมือน เครื่องประดับอะ
ประดับ อันนี้ธัญพืช5อย่าง
ธัญพืชห้าอย่าง
โง่อะไรโง่อะไรไม่รู้
เจริญรุ่งเรือง
แล้วลำไยก็เป็นลำไยแห้งก็เป็นธัญพืชแต่ว่าเป็นตามังกร
ตามมังกร
ไปถามเขามาแล้ว ผลไม้จะมีอย่างละ5แอปเปิ้ล5ลูกแพร5ส้ม5กล้วย5 องุ่น
องุ่นห้า
เป็นใช้องุ่นแบบเป็นพวงเอาลำไยก็แบบเอ้ยอาม่าบอกแม่เมื่อกี้ว่าผลไม้5อย่างนี่มัน6นะ
อ้าวเกินแย่แล้ว
หรือว่ามันหรือจะต้องไปทางโน้นหรือยังไง
1 2 3 4
เอา
ฮะต้องมีลายแทงด้วยเหรอเอาไปไหนลายแทงเนี่ย
นี่ นี่คือกิมโอ้ย
นี่ไง กิม ชิด กิมฮวยเทียนไม้ น้ำชาข้าวสาคูเจไฉ
ต้องเลื่อนทางนี้หน่อยไม่พอที่ไม่พอหรอกถ้า
น้ำชาต้องเอาไปเอาข้าวมาก่อน
เจชัยคืออะไรฮะ
ตั้งแบบเนี้ย
กับข้าวเจใช่ไหม
ใช่กับข้าวเจห้าอย่างทุกอย่างห้าหมด
กิมหวยเทียนไม้เทียนไม้เอาไปตรงนี้หน่อยโอ้ตายแล้วมันไม่พอหรอกมั้งเนี่ย
ไม่พอต้องมีข้าวน้ำชาอีกนะคะ
พอพอพอ พอพอเดี๋ยวเรียงได้
ต้องวิ่งไปโฮมโปรก่อนเดี๋ยวไปซื้อโต๊ะมาเพิ่ม
เนี่ยเรียงตรง วางเรียงตรงๆได้เอาหมิ่นหมิ่นหน่อย
มันติด เอามิน
เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้นะ
อันนี้ไม่ต้องมีใช่ไหมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
เอามาสินี่เทพเจ้า
อ๋อเหรอ
ตัวเนี่ยตัวท่าน
อ๋อ ตัวท่านอยู่ไหนอ่ะ
พระเจ้าใจจริงเอียะ
อันนี้อาหารเจ
มันคืออาหารเจเหรอคะ
ใช่เนี่ยผัดผักเจเต้าหู้อุ้ยอะไรปิวไปโพยอาม่าอันนี้จับฉ่าย นี่ก็ผัด
เอามาลูกมา
อันนี้เป็นอันนี้นะคะหน่อไม้จีนนะคะ
ผัก หมี่เกี๊ยว
ไหนคะหน่อไม้จีนค่ะ
ไม่รู้อยู่
ส้มนี่ไม่เกี่ยวกับห้าอย่างนะมันคนนี่คือไต่กิกนะ
อ๋อแล้วก็ว่าหก ส้มไม่นับ
ไม่นับนี่เป็นไต่กิกเป็น
ทำไมอ่ะ ใส่กิกอืม
โชควาสนาไต่กิกเนี่ยนะก็คือเป็น
1 2 3 4 5
ผลไม้ของเทพเจ้า
อ๋อกระดาษเงินกระดาษทอง
ไม่ กระดาษเงินกระดาษทองอันนี้ศาลขอพรซึ่งเขียนชื่อไว้หมดแล้ว
เทียบเชิญเทพเจ้าโชคลาภ
อ่ะวางนี่
ทำการเขียน
ไม่ต้องคลี่ไม่ต้องคลี่
ขอโทษ
ติดไว้แล้วอ่ะเดี๋ยว
เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือจัดตามนี้แต่โต๊ะของเทพเจ้าอันนี้ฟ้าดินใช่ไหม อาม่าบ่นอยู่ว่าเทียนไม่มีเทียนไม่มีไม่ได้เทียนมีมี่นะเทียนหายเทียนเนี่ยมันหายไป
เทียนหาย
อ้าว
แบบไม่เป็นไรงั้นจุดแต่ธูปแล้วกัน
อ้าว
คุ้มครองฟ้าดินคุ้มครอง ขอให้ลูกอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนมาไหนเจอแต่คนดี อูคิวเต็กเอกหิวใช่ติกใช่สิวหกเต็กหก อิมไปทีจีกงอุ่งซินจีไปปอเกียเจียมิงซินซาไปจือซุงไหลกาหวก แต่เสียงเอี้ยขอห่อน้องพิมพ์เจ้าของบ้านหลังเนี้ย ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขค้าขายเจริญรุ่งเรือง ให้ไปไหนมาไหนทำมาหากินขึ้น มีแต่คนรักเมตตา ปังปังรวยรวยลูก
ไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือจุดธูปอะไรเรียบร้อย แต่เดี๋ยวอาม่ากับอีไก่เขาก็จะอาม่าเขาจะท่องยาวๆอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะต้องรอลาอะไรอย่างนี้ ก็คือแต่ตอนนี้มันดึกแล้ว ก็เลยให้พิมพ์ไปนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียน ก็ลากันไปก่อนซินเจียยุอีซินินหัวใจให้โชคดีวันตรุษจีนทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ